ต้องเอาตรงนู้นก่อนอาจารย์ไปตรงนี้แป๊บ ขั้นตอนแรกอะ
สวัสดีครับวันนี้กศนตำบลทองหลางนะครับนะเปิดกลุ่มแปรรูปปลา
เดี๋ยวเขาล้างอีกอ่ะเขาล้างอีกทีนะ
ไปล้างอีก
โดยวิทยากรนะครับนะ
เออใช่เดี๋ยวเขาก็ล้างอีกที
นางนัทนาเอี่ยมชมนะครับ
เขาบอกให้เค็มๆไว้
อะไร
เทคนิคยังไงนะครับ วิทยากรครับช่วยแนะนำใหม่เลยครับ
ต้องทำปลาวิธีการทำปลา
วันนี้เราทำอะไรครับปลาร้า
ทำปลาร้าค่ะ ปลาตัวเนี้ยจะต้อง ขูดเอาออกให้หมดแล้วก็บั้งด้วยการย้อนสอน
ย้อนเกล็ดใช่ไหมครับ
นะให้ย้อนเกล็ดแล้วเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้มันจะได้เพื่อให้อมเกลือได้ถึงกระดูก
ถึงว่า บ้านตั้งแต่มีมันอย่างนี้เหรอ
เพื่อไม่ให้เสียทั้งสองด้านต้องปาดให้ถึงกระดูก
ใช่ ปากให้มัน
เนี่ยค่ะ
อืม ครับผม
ปาดให้ถึงกระดูกเลยนะคะ เพื่อเอาเกลือยัดเข้าไปเพื่อไม่ให้ปลาร้ามันเสียง่ายแต่เราไม่ต้องกลัวเค็มนะคะตอนที่เพราะว่าเราต้องไปล้างน้ำอีก3
อ๋อ
รอบ
มันเป็น
ความเกลือที่มันแทรกอ่ะ
อ๋อเราต้องไปล้าง
เทคนิคใช่ไหมครับเนี่ย
จ้ะ
อีก
ให้ใส่เข้าไปเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเค็ม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปล้างน้ำอีก3 รอบเพื่อความสะอาด ก่อนที่เราจะหมักเราต้องล้างอีก3 รอบ แล้วอย่างสมมติว่าปลาที่ได้มาแล้วอย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ยเราต้องมาบังออก โดยการตัดหัวมือค่ะมือบังก็ ตัดออก
อุ้ยเกลือ
เนี่ย
เดี๋ยวพังเลย
อันนี้ตัดหัวใช่ไหมครับ
ค่ะตัดหัวออก แล้วก็ควักไส้
อ๋อ
เราจะไม่ผ่าท้องนะคะพอผ่าท้องแล้วเดี๋ยวเขาจะ เสีย เวลาเราไปทอดมันจะแตก มันจะแตก เนี่ย
อ๋อเทคนิคการทำปลาร้าแบบนี้ก็คือ
จ้ะ จ้ะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะไม่แตก
ให้ผ่าหัว
พอเราล้างเราก็จะล้วงเอาในนี้เดี๋ยวเราจะหั่นอีกบ้างแบบย้อนสอนย้อนเกล็ด
อ๋อ
อย่างเงี้ยเพื่อให้เกลือแทรก
อ๋อคือปาดเข้าไปในเนื้อนะครับแต่ย้อนเข้าไป
ใช่ ย้อนเข้าไปค่ะ
เหมือนเกล็ดปลาเขานั่นนะครับ
ค่ะ
อืมเทคนิค
เพื่อให้ตัวปลาซึมกับเกลือ
เกลือเกลือซึมเข้าไปในเนื้อ
ถ้าเราปาดตรงๆปาดตรงๆเงี้ยมันจะไม่ค่อยซึม นะเพราะว่าเนื้อปลามันจะอยู่ด้านในเยอะเราก็ใช้วิธีการ
ส่วนมากเราก็จะปาดตกเลย
ถ้าตรงอ่ะมันจะไม่ซึม
เราก็ตรง
เราต้องปาดย้อนๆนิดนึง เพื่อให้เขาซึมเข้าไปข้างในเพราะเนื้อปลาเขาตรงๆแล้วมันจะไม่ซึมเท่าไหร่หรอกค่ะ
อืมเทคนิคอันนี้ก็เพิ่งรู้
เราอีปั๊บ
แล้วเมื่อกี้อะไรบีบปลาเห็นอะไรครับตอนขยี้เกลือหรือไง
ใช่ตอนก็ยี่เกลือ บีบเพื่อให้กระดูกเขาอะรัดตัว พอทาไปแล้วสักพักหนึ่งตอนแรกอะทาไปแล้วเรายังไม่บีบนะคะเพื่อให้เขาซึมพอเขาซึมเราบีบเสียงปลาเขาจะดังก๊อบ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 ที่ตัวปลานะ จะมีเสียงดัง ได้ยินไหม กระดูกเขาจะลั่น
ให้กระดูกมันลั่น
ใช่ เพื่อให้เขา
ก้างมันลั่นเอง
เราจะรู้ว่า เออเนี่ย เกลือมันจะเข้า ก็คือตอนที่เราบีบ เขาจะดังของเขาโดยธรรมชาติ เพื่อให้เขาเข้าไปในกระดูกด้วยอะไรด้วยนะ ถ้าเราไม่บีบ ก็คือแบบเนี้ย เหมือนตัวมันแข็งๆ เฉยๆ อย่างเงี้ย มันจะไม่เข้ารูปเข้าทรงกับเขาหรอก เพราะว่าเกลือน่ะ มันไม่ได้บีบบังคับไป นี่เราบีบ ก็เหมือนเราบีบ
ไม่ดังเท่าไหร่
ให้เกลือ
ไม่ดัง
เข้าไป
นี่มันเพิ่งทาได้ข้างเดียว
โอเคครับผม เทคนิคดีๆ ครับ การทำปลาร้า
การอบรมไหม